เจริญสุขสวัสดี มาร้อง ฮีฮีกลับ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  ก็หมายความว่าปีนี้เป็นปี มะเมียม้า ม้ามันก็ร้องอย่างเงี้ยม้าทั่วโลกมันก็ร้องอย่างเงี้ยไอ้กลับกลับกลับคือการวิ่งของม้า เจริญสุขสวัสดีมาร้องฮีฮีกลับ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  เอาทั้งกายาเอาหลังมารับ ขี่หลังเถิดครับ และวิ่งฉับไว จุดหมายปลายทาง วางไว้ข้างหน้าถ้านายใจกล้าม้าพาไปได้ ส้นเท้ากระตุ้นไม่ขุ่นเคืองใจ ถ้าอยากให้ไว กระตุ้นให้แรงก็หมายความว่า ใจเรากับตัวเรา หรือคนข้างเรา ถ้ากระตุ้นเรา หรือบุคคลที่เป็นผู้บังคับบัญชากระตุ้นเราก็แสดงว่า คนกับม้าต้องใจเดียวกัน ถ้าทั้งหลายดูหนังฝรั่งดูการแข่งม้าเถอะ เขาจะต้องเลี้ยงดูกันอย่างดีและวิธีการที่จะใช้ม้าเป็นพาหนะนั้น ต้องดูหนังฝรั่งท่าน ดูการแข่งม้าดูราคาม้า แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่า นายที่ฝึกม้าเท่านั้น ว่าจะฝึกอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าไม่งั้นก็กระตุ้นหมายความว่า ขอร้องกัน พูดคุยกัน พัฒนางานให้เป็นไปได้ ในปีมะเมีย ถ้าไม่ฉะนั้นแล้วนายกับม้า ลูกน้องกับเจ้านาย ไม่รู้ใจกัน แค่รู้จักกัน ธุรกิจ เศรษฐกิจตกลง มันก็เป็นความผิดของคนทั้งคู่ ในตอนต่อไปก็จะคุยให้ท่านทั้งหลายฟังว่า จะมีคติธรรมอะไรที่เราคิดเรื่องปีม้า